สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แพนจะมาชวนทำดอกช่อดาวนะเจ้า ดอกช่อดาวของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นดอกสีม่วง ดอกช่อดาวก็คือดอกลาเวนเดอร์นั่นเองนะเจ้า อันนี้เป็นดอกที่สิบแล้วนะเจ้า เป็นดอกสุดท้ายของห้องเรียนทำดอกไม้แล้วนะคะ นะเจ้า แบบนี้นะเจ้า ถักง่ายสวยนะเจ้า แล้วเอาไปติดชิ้นงานได้เลย เอามาทำเป็นช่อๆแบบนี้ก็ได้นะเจ้า จะทำ จะทำสั้นหรือว่าจะทำเป็นช่อยาวแบบนี้ก็ได้นะคะ จะทำเป็นช่อยาวหรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะเจ้า มันอยู่ที่ขึ้นการขึ้นโซ่เองเท่านั้นเองนะเจ้า มาเรามาเริ่มทำกันเลยนะเจ้า พี่แพนจะใช้สีเขียวนะคะ คือดอกดอกลาเวนเดอร์เนี่ย มันก็จะมีสีเขียวอ่อนแล้วก็สีเขียว สีเขียวเข้มเพื่อเป็นก้านมันนะเจ้า แล้วดอกเนี่ยจะเป็นสีม่วงอ่อนม่วงเข้มนะคะ เจ้า เป็นเป็นลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์นะเจ้า ดอกลาเวนเดอร์ มันจะเป็นดอกเล็กๆนะคะ แล้วมีกลิ่นหอมมากนะเจ้า ฝรั่งชอบเอาไปทำใส่ถุงเป็นถุงหอมนะเจ้า เอาไปตากแห้งดอกเปิ้ลนะเจ้า เอาไปตากแห้งแล้วก็เอามาใส่ถุงหอม เอามาใส่ อยู่ในบ้านเนาะ หรือไม่ก็ตู้เสื้อผ้านะคะ จะเป็นที่นิยมมากเลยนะเจ้า พี่แพนจะใช้เข็มอยู่สองเบอร์นะเจ้า จะใช้เข็มอยู่ สอง นะคะ แล้วก็ หนึ่งจุดห้ามิลลิเมตร นะเจ้า สองนี้พี่แพนจะเอาไว้ทำ ทำก้านเขานะ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า จะเอาไว้ทำดอกนะเจ้า ทำกลีบดอกเนาะ อันนี้แล้วแต่เปื้อนๆมีเลยเนอะ ถ้าบางคนใช้ ไหม ไหมเส้นใหญ่ดอกก็จะออกมาเส้นออกมาใหญ่เนาะ ถ้าทำเส้นเล็กดอกมันก็จะละเอียดแล้วก็จะเล็กแบบนี้นะคะ อันนี้ทำเป็นสองเอ่อสอง สองแบบเนอะ อันนี้ อันนี้แพนใช้ไหม แบบนี้นะ ไหมแบบนี้นะเจ้า เป็น เป็นไหมคอตตอนนะ เป็นไหมคอตตอนเส้น ยี่สิบอ้วน หรือไม่ก็ T ที เอส Summer มันก็ประมาณนี้นะ แต่อันนี้เป็นไหม แต่อีกอันนึงเนี่ยเป็นไหม ไหม ไหมคอตตอนนะเจ้าที่พี่แพนมีเนาะ เป็นไหมคอตตอนนะ นะ ฉะนั้นพี่แพนจะใช้อยู่สอง สองเบอร์นะคะ มันจะออกมาต่างกันนะเจ้า อันนี้เกริ่นไว้หน่อย เกริ่นเกริ่นยาวนิดนึงนะ ดอกสุดท้ายเนี่ย <laughs> โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะเจ้าเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเจ้า <laughs> อ่ะ เริ่ม พี่แพนจะทำโซ่สั้นนะ โซ่ยาวนี่แพนทำสี่สิบนะคะ โซ่ โซ่ยาวนี่แพนทำสี่สิบนะ ส่วนโซ่สั้นนี่แพนทำยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่ง อันนี้ก็สี่สิบบวกหนึ่งนะ สี่สิบบวกหนึ่งนะเจ้า อ่า พี่แพนจะทำยี่สิบนะ พี่แพนจะทำอันสั้นนะเจ้า จะทำอันสั้นนะคะ อ่า เรามาทำกันเลย พี่แพนจะขึ้นโต๊ะ ขึ้นโซ่ด้วยยี่ ยี่สิบเอ็ดโซ่นะเจ้า ยี่สิบเอ็ดนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เดี๋ยวนะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะเจ้า บวกหนึ่งนะ แล้วจะทำ x ทั้งหมดของแถวเลยนะเจ้า ทั้งหมดเป็น ยี่สิบ x นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวเราทำกันสุดแถวเลยเนาะ พี่แพนจะถึงแล้วนะคะ สิบเก้าแล้วนะ ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ ถึงแล้วนะเจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่แพนจะ พี่แพนจะตัดไหมแล้วนะเจ้า เราจะตัดไหมนะ โซ่หนึ่งก่อนเนาะ ตัดไหมนะเจ้า ทีนี้พี่แพนจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนหัวเข็มนะ เปลี่ยนหัวเข็มไม่ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะ เพื่อนๆคนไหนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะเจ้า แต่พี่แพนใช้ ใช้ไหมเมื่อไม่เหมือนกันเนาะ พี่แพนจะใช้ไหมอันนี้นะ ทีละมุนนะเจ้า หรือว่าไหม ไหมคอตตอน อันอย่างก็ได้นะเจ้าเนาะ ที่มีเส้นเล็กเส้นใหญ่ไม่ว่ากันนะ ไหมพรมก็ได้นะเจ้า เอาไหมที่มีเลยนะเจ้า อ่า เราจะมาเริ่มกัน เราจะนับโซ่นี้นะคะ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะเจ้า พี่แพนจะเริ่มที่หลักที่เก้านะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ดอกมันยาวเนาะ ก็เอาลงมานิดหนึ่งนะคะ หรือเพิ่มโซ่ขึ้นไปนะเจ้า แต่พี่แพนจะทำทำ ดอกที่ พี่แพนจะทำมันสั้นแค่นี้เองนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ยาว อยากได้ ให้มันยาวแบบนี้ก็เพิ่มโซ่เอานะเจ้า เพิ่มโซ่ วิธีการถักเหมือนกันเลยนะเจ้า เหมือนกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เราเอาแทงเข็มลงไปนะเจ้า แทงเข็มลงไป ใน ในห่วงนี้นะคะ นะ แล้วคล้องไหมขึ้นมาค่ะ คล้องไหมขึ้นมาเจ้า คล้องไหมนะ แบบนี้ ถักโซ่ขึ้นสองเจ้า ถักโซ่สอง แล้วก็ทำ F ลงไปที่เดิม ทำ สอง F ลงไปที่เดิมนะ สอง F ลงไปที่เดิม ดอกนี้ถักง่ายมากนะเจ้า แล้วสวย เอาไปติดชิ้นงานได้สวยมากเจ้า แล้วก็โซ่สอง แค่นี้ค่ะ แล้วก็ทำ C ลงหลักถัดไปนะเจ้า แล้วทำ C อ่า โซ่สอง แล้วก็ ในทำ สอง F ในหลักถัดไปนะคะ ทำ สอง F ในหลักถัดไปแบบนี้นะเจ้า แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็ทำสี่ลงในหลักถัดไปนะเจ้า เก็บไหมเก็บด้ายไปด้วยนะ นี่นะเจ้า แค่นี้นะเจ้า ทำจนถึง ทำทุกหลักเนาะ โซ่สอง แล้วก็ ทำ สอง เอฟ ในหลักถัดไปนะเจ้า ทำ สอง เอฟ ในหลักถัดไป ถ้าอยากจะให้กลีบดอกมันใหญ่กับ สาม เอฟ ก็ได้นะ สาม เอฟ ก็ได้นะเจ้า โซ่สองนะคะ แล้วก็ทำ สี่ลงหลักถัดไปนะเจ้า แบบนี้นะ ทำจนสุดเลยนะเจ้า ทำแบบนี้เนาะ แบบนี้อ่ะ ลงไป โซ่สอง แล้วก็ ดอกนี้ดอกนี้มันจะสวยมากเลยนะเจ้า สวยค่ะ แพนชอบ นะ อ่ะ ตัดใหม่นิดนึง แพนชอบเพราะว่าเราไปติดชิ้นงานได้เลย เอาไปติดหมวกสวยมากนะเจ้า อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปตัดใหม่ เส้นผิด <laughs> แป๊บนึง อ่า แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็โซ่สอง นะเจ้า ถัดไปแบบนี้นะเจ้า เดี๋ยวมาดูที่มุมมันนะ เดี๋ยวดูที่มุมนะเจ้า มุมมันจะต่างกันนิดนึงนะคะ อ่า โซ่สองค่ะ เราจะแบบนี้นะ หลักสุดท้ายเราจะทำ หนึ่ง สอง โซ่สอง แล้วเราจะลงไปที่เดิมนี้นะเจ้า ลงไปที่เดิม เก็บไหมไปด้วยนะ เก็บไหมไปด้วยนะเจ้า ทำสี่ลงไปที่เดิมนะคะ ขึ้นโซ่สองค่ะ แล้วตรงนี้ตรงระหว่างกลางเห็นก็คะ ตรงระหว่างกลางนี้นะ เราจะทำหนึ่ง เราจะเก็บไหมไปด้วยระวังนะเจ้า หนึ่ง ทำ F ไปอีกสอง นะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็กลับไปที่เดิมนะคะ อันนี้คือมุมเราจะกลับไปอีกด้านหนึ่งแล้วนะเจ้า แบบนี้ อ่า ขึ้นไปโซ่หนึ่ง นะคะ แล้วเราจะทำ ลงไปใน หลักถัดไปนะเจ้า หันก็ค่ะเนี่ย แบบนี้นะ แล้วก็ ลงไปในหลักถัดไป แล้วก็นี่ คือข้างบนนี้เราจะเราเราจะมีอยู่ข้างบนนี้เป็นโค้งพันนะเขาเรียกว่าโค้งของของมุมมันเห็นแบบนี้นะแบบนี้นะเจ้า อ่า เนี่ยเราทำต่อลำทำลงไปเลยนะคะลำทำไปด้วยกันนะเจ้าเนาะ อ่าถึงไหนแล้ว เราทำเป็นช่อๆก็ได้นะเจ้า เราทำเป็นช่อๆน่ารักดี เอาไปติดหมวกนะคะติดหมวก แล้วก็ทำ X ทำ C จะทำ C ลงไปถัดไปอ่าเอาเอาไหมไปไว้ข้างหลังก่อนเดี๋ยวค่อยตัดก็ได้เจ้า อ่า ค่อยๆทำเนอร์ โซ่สองค่ะโซ่สองนะ แล้วก็ทำถัดไปอันนี้มันอยู่ข้างหลังเราตัดดีกว่านะ ตัดดีกว่า ขวางทางเราก็ตัดเจ้า จะยากอะไรใช่ไหม <laughs> อ้าวนี่ค่ะ ดึงดึงให้ดึงนิดนึงเนาะดึงให้ตึงนิดนึงแต่ไม่ถึงกับดึงมากไม่ต้องดึงสูงมากนะเจ้าไม่ต้องดึงสูงมากเนาะ นี่ ถ้าใช้ไหมเนี่ยไหมไหมเนี่ยมันจะอยู่ทรงดีมากเลยนะ ไหมทีไหม คอตตอนเนี่ยค่ะ คอตตอนพวกทีละมุนเอ่อทีอย่างเนี้ยเจ้าทีทีเอสเมอร์เจ้าเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ทรงดีมากเลยแต่ถ้าเป็นไหม ไหมเส้นอ่อนๆมันนิ่มอะเจ้ามันจะบ่ค่อยอยู่ทรงเท่าใดเนาะ ก็เอาไหมที่มีเลยนะเจ้าไข่ถักเสื้อนี่ได้เปรียบ <laughs> เพราะว่ามีไหมนี่สวยอยู่แล้ว นี่โอเคแบบนี้นะ ผ้าโซ่สองนะเจ้าแล้วก็ลงในหลักถัดไป เนาะแบบนี้นะเจ้า โซ่สอง แล้วก็ ทำ สอง เอฟ ในหลักถัดไปนะเจ้า ง่ายกว่าค่ะง่ายเนาะ นี่เจ้า แล้วก็ลงหลักถัดไปนะเจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยนะเจ้าโซ่หนึ่ง นะคะตัดไหมซ่อนได้จบแล้วเจ้า เฮ้ย ไปโทษที นี่เรียบร้อยแล้วค่ะง่ายก็เจ้าง่ายเนาะ นี่ค่ะจะอยู่ทรงดีมากเลยเห็นก็ นี่ ลาเวนเดอร์เป็นดอกที่หอม แพนชอบ แล้วก็ซ่อนไหมนะเจ้า แค่นี้เจ้าไม่ยากเลยเนาะเจ้าเนาะ เอาไปลองหัดทำดูนะเจ้า แล้วก็เอาไปตกแต่งชิ้นงานเอาไปตกแต่งกระเป๋า หรือไม่ก็เอาไปตกแต่งหมวกเสื้อผ้า นะเจ้าได้เลยนะคะได้เลยเอาไปทำเป็นช่อดอกก็ยังได้เลยนะเจ้า เรียบร้อยนะคะ หวังว่าดอกนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนเนาะลองเอาไปหัดถักดูนะเจ้าอันใดก็อัน ถ้า มันขัดจะใดเนาะเจ้าเนาะ <laughs> บ่ฮู้เรื่องจะใดก็ เขียนมาถามได้นะเจ้า นะคะ โอเคเจ้าขอบคุณจ้าดนักเนอร์ที่มาเหียนดอกไม้กับพี่แพนดอกนี้เป็นดอกสุดท้ายแล้วนะเจ้าขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจ้าดนักเรามาม่วนกันได้ตั้งสิบดอกนะเจ้าเนาะเออถ้าจังใดก็มีใครมีปัญหาอย่างก็เขียนมา สอบถามได้ตลอดเวลานะเจ้าห้องเรายังเปิดเหมือนเดิมนะเปิดฮือเปิดฮือมาเหียนได้ตลอดนะเจ้าเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆเจ้า